พูดมากสาระน้อยเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรน่าจะอยู่ในส่วนของสัมผัปปลาปวาทคือพูดเพ้อเจ้อ คำพูดเพ้อเจ้อ ที่เสพมากทำมากทำเป็นปกติ เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของสัมผัปปลาปวาท ก็คือ คำพูดที่ไม่มีใครเชื่อถือ วาจาของโยมจะไม่มีใครเชื่อถือนี่เป็นวิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ สัมผัปปลาปวาทอยู่ในสัมมาวาจาสัมมาวาจามีสี่ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดโสดาบันเอาแค่ไม่โกหกอย่างเดียว ไม่รวมไปถึงคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ข้อโกหกของศีลห้าไม่ได้รวมสัมมาวาจาอีก3อันเข้าไปด้วย คือโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดนะ นั้นแยกดีๆ เรามักจะไปรวม วาจาอีก3อย่างเข้าไปในศีลห้านะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะนั้น ต้องพิจารณาตรงนี้ใหม่ด้วย